ตามที่บอกเอาไว้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเกมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมไฟติ้งที่ดีที่สุดบนเครื่อง Famicom ครับ จากที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Joy Mech Fight ซึ่งเป็นเกมที่ผลิตจากทางค่ายใหญ่เลยนะ ก็คือค่าย Nintendo นั่นเอง ก็ถูกวางจำหน่ายในปี 1993 ซึ่งเป็นช่วงปลายเจนของเครื่อง Famicom แล้ว แต่ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ทีมพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะดึงศักยภาพเรียนรู้ไงเขามีการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องมานานแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นปลายเจนแล้วก็มีการเรียกว่าดึงศักยภาพในแง่ของภาพเสียงแล้วก็ gameplay ออกมาที่แบบว่าถึงขีดสุดเลยในเวลานั้น ถือว่าเกมนี้โชคดีเป็นความโชคดีที่เกมนี้ออกปลายเจน เพราะว่ามันทำให้คุณภาพของเกมเนี่ยออกมาได้แบบดีเยี่ยม ทีนี้พอพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ของตัวละครแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายคนที่เห็นตัวละครในเกมเนี่ยก็อาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยตัวละครลักษณะเนี่ยเป็นหุ่นยนต์มีแขนขาแยกออกมา มันดีจริงไหมมันดีจริงเหรอ ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันมีทฤษฎีอยู่2ทฤษฎีนะในเรื่องรูปลักษณ์ตัวละครเนี่ยซึ่งแล้วแต่ใครจะเชื่อทฤษฎีไหนก็ได้อย่างทฤษฎีแรกก็คือทางทีมพัฒนาเนี่ยเขาตั้งใจเลยว่าเนี่ยจะเอาเนี่ย art style เนี่ยคือตั้งใจแล้วว่าจะสร้างหุ่นเป็นลักษณะนี้ออกมาสู้กันกับอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเกมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวละครทั้งหมดที่เล่นได้เนี่ย36ตัวละครแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะสร้าง sprite ให้สมจริงได้เหมือนกับสร้างตัวละครแบบพวก Street Fighter ตำนานกาโร่อย่างเงี้ยสร้างตัวละครให้แบบคล้ายคลึงกับคนแล้วก็สร้าง sprite มา36ตัวละครเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแล้วก็ยัดลงไปในตลับได้ทางทีมพัฒนาก็เลยเลือกที่จะทำตัวละครในลักษณะนี้เพื่อที่จะสามารถยัดลงไปในเครื่องให้เราเล่นได้ซึ่งไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาว่าจะเชื่อทฤษฎีไหนเมื่อครู่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของเกมนะครับต่อไปก็ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเมื่อเรากดเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามีเมนูทั้งหมด4เมนูให้เลือกเล่นนะครับสำหรับอันแรกก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องเป็นการเล่นคนเดียวผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆส่วนอันที่2ก็จะเป็นผู้เล่นคนเดียวพบกับคอมอันที่3ก็เป็นผู้เล่น2คนเจอกันเองส่วนอันที่4ก็จะเป็นคอมปะทะกับคอมนะครับ ก็ผมพาเพื่อนๆมาที่โหมดคอม vs คอมนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นการแนะนำตัวละคร เริ่มต้นทั้ง 8 ตัวให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับคู่แรกก็จะเป็น ตัวละครที่มีชื่อว่าเฟมกับไจแอน สำหรับเฟมนี้ก็จะเป็นตัวละครสาย fireball นะครับ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดในเกมเอางี้ดีกว่า ก็มีท่าหลักก็คือท่ายิง fireball อย่างที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็เป็น Flame Fury Flame Fury นี่ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่นะครับ จะเป็นท่าที่เรียกลูกไฟตกลงมา เป็นท่าที่ใช้ anti-air ได้ดีมาก เพราะว่ามีเนี่ยท่านี้มีระยะที่กว้าง ส่วนอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าม้วนตัวเป็นลูกไฟแล้วพุ่งเข้าไป ซึ่งท่านี้ก็ดีมากเป็นท่าเข้าที่โอเคเลย ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาก็จะเป็นไจแอน ไจแอนเป็นตัวละครที่ โจมตีแรงแต่ว่าเคลื่อนไหวช้า เอาจริงไจแอนครบเครื่องแล้วเป็นตัวละครที่เก่งมาก เนี่ยเป็นตัวละครที่มีท่า crossover ชัดเจน อย่างท่ากระโดดต่อยเมื่อกี้ที่มีลักษณะโดดไปแล้วแบบเหมือนกับแซนกีฟโดดทับอ่ะ คือ hitbox มันใหญ่ มันสามารถที่จะตกข้างหน้าหรือข้างหลังได้ อันนี้เป็น dash punch dash punch นี่ต้องอาศัยจังหวะหน่อย ว่าไงยกต่อไป นี่ dash punch dash punch นี่ต้องดูจังหวะนะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกท่าดักท่าอะไรพวกนี้มันดักหน้าเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนิดหน่อย แล้วก็ความพิเศษของตัวละครนี้คือมีท่าจับทุ่ม ก็คือกดควงและจับแบบเกม fighting และหลายเกม แต่ว่าคอมไม่น่าจะใช้ AI ของคอมไม่ฉลาด เวลาเล่นคอม คอมเจอคอมเนี่ย ไม่เหมือนเล่นโหมดในเรื่อง อันนี้เขา cross up คือมันต้องเดาอะ cross up ว่าซ้ายหรือขวา ถ้าคุณไม่ใช้ท่า anti-air นี่คือคุณต้องเดาอย่างเดียว แล้วก็ความพิเศษของไจแอนก็คือ ท่า fireball ของเขาเนี่ย เวลาเขาใช้เนี่ยตัวเขาอะจะลอยจากพื้นเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขี้ยวๆกะจังหวะเป็นเนี่ย เวลาใช้ fireball สวนกันเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าไจแอนเนี่ยจะได้เปรียบ เพราะว่าตัวไจแอนเนี่ยมันจะโดดหลบพลังขึ้น อย่างเห็นไหมเมื่อกี้ ตอนที่เขาใช้ท่ายิงพลัง fireball เนี่ยตัวเขาจะลอยขึ้นจากพื้น มันจะทำให้เวลาดวล fireball กันเนี่ย fireball อีกฝ่ายเนี่ยจะไม่โดนตัวไจแอนแต่ต้องกดให้ถูกจังหวะนะ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนคอมเขาจะเน้นการกระโดด cross up เป็นหลัก ไม่ใช่สาย fireball คอมไม่ได้เซตมาให้เป็นพวก fireball เซตมาให้เป็นฝ่ายบุก โอ้นี่โดน anti-air ด้วย Flame Fury ไปครับ เฟรมนี้ก็เป็นโชโตะธรรมดาครับตัวหนึ่งใครเล่นเกม fighting ก็จะเข้าใจคำว่าโชโตะก็คือแบบริวอ่ะประมาณอารมณ์ประมาณริวอ่ะโอ้โหแต่ dash punch ดอกนี่สวย จบเกมเลยไจแอนเป็นฝ่ายชนะ ส่วนที่ผมเล่นคอมปะทะคอมเนี่ยคือผมไม่เขียนเล่นเองนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นในโหมดในเรื่องอันนี้ปล่อยให้คอมเล่นไปก่อนส่วนผมก็แนะนำตัวละครไปให้เพื่อนๆคุ้นเคยกันไปก่อน คู่ต่อไปก็จะเป็นผมเลือก ไทเกอร์ไทเกอร์นี่ดูทรงแล้วเห็นไหมเป็นมวยไทยอีกตัวก็คือเป็นนินจาครับ นินจาชื่อว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อแล้วชื่อมันอ่านออกเสียงค่อนข้างยาก ซา สุกุช่างมันรู้ว่าเป็นนินจาพอ สำหรับไทเกอร์นี่ก็เนี่ยยังไม่ทันเอ่ยอะไรเลยมาแล้วไทเกอร์ประคัต จริงๆชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้นะแต่ผมเรียกไทเกอร์ประคัต แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีท่าแบบ ท่าเข้าหาที่ดีอย่าง dive kick ใช้คำว่าดีไม่ได้ดิ dive kick กับเข่าลอยเป็นท่าเข้าหาเพราะจุดมันเป็นจุดอ่อนอะคือมันเร็วก็จริงแต่ว่า ถ้าคุณเจอดักด้วย fireball หรือท่าโจมตีที่ดักโจมตีดักรอเนี่ย ไทเกอร์จะเข้าไม่ได้เลยวิธีเข้าของไทเกอร์มีอย่างเดียวคือ ใช้ท่า Tiger Uppercut เพราะท่านี้มันจะอมตะเป็นอมตะทุกอย่างจนกว่ามันจะลงมาโชว์ขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ยตกลงมาถึงจะไม่เป็นอมตะ คือข้อดีก็คือเป็นอมตะแต่ข้อเสียก็คือถ้าคุณใช้พลาด คุณเสีย frame เยอะและคู่ต่อสู้จะ punish คุณได้แบบสบายเลย ซึ่งการที่จะเล่นไทเกอร์ให้ได้ดีเนี่ยคุณต้องอ่านเป็น อย่างเงี้ย เจอตัวอย่างเงี้ยดักหน้าเนี่ยคุณจะทำยังไงเนี่ยเจอเจ้าเนี่ยนินจาเนี่ยใช้ท่ากรงเล็บดักหน้า คุณก็ต้องคิดแล้วว่าจะเข้ายังไงจังหวะไหน อารมณ์ประมาณนี้สำหรับไทเกอร์ส่วนเจ้านินจาเนี่ย ความพิเศษของเขาคือเป็นตัวละครที่สามารถจับทุ่มกลางอากาศได้แล้วก็ท่ากรงเล็บเนี่ย คือมันระยะแค่กลางฉากนะระยะ mid-range แต่ว่า ออกไวกว่า fireball ของตัวละครทั่วไป เป็นท่าดักได้ดีดักหน้าได้ดีดักกิน chip damage ก็ พอได้ แต่ว่าต้องเป็น chip damage จากตอนที่คู่ต่อสู้ล้มนะเพราะถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาป้องกันได้เนี่ยอย่างอยู่ในลักษณะปกติแล้วป้องกันได้เงี้ย เขาสามารถฮิตส่วนในฮิตที่2ได้เลยเนี่ยถ้ามันจะโจมตี2ฮิตใช่ไหมเขากันฮิตแรกได้ปุ๊บเขาไม่ต้องรอเขา punish hit ที่2ได้เลยไม่ต้องรอ2ฮิตในกรณีที่คนเล่นเป็น เพราะฉะนั้นควรทำ chip damage หลังจากที่คู่ต่อสู้ล้ม แล้วมันก็จะ โดนประมาณฮิตที่2พอดีเราก็จะกันได้พอดี หลักๆแล้วก็เป็นตัวละครสายเทคนิคที่เล่นค่อนข้างยากครับ แต่ว่าก็ เป็นน่าเล่นนะคือถ้าเล่นเป็นก็น่าเล่นเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะโดดไม่ได้เลยโดดมาคือโดนจับโดนจับโดนจับอย่างเดียวบังคับให้คู่ต่อสู้เล่นบนพื้นอย่างเดียว แล้วก็ชนะไปครับ คู่ต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือ นีโอ นีโอนี่บอกเลยว่าให้คุณนึกถึงชุนลี ชุนลีที่มี Sho2Ken เอาไว้ แล้วก็คู่ต่อสู้ของเขาผมเลือกเป็นไอไอนี่เป็นตัวละครที่ ต้องทำใจนะ เพราะว่า ในเกมเขาเคลมมาว่าเป็นตัวละครที่เน้นความรวดเร็ว แต่เวลาเล่นจริงนี่ มันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปที่นีโอมากกว่าคู่นี้ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเจ้านีโอเนี่ยมีท่าเตะรัวเหมือนชุนลีเลยไหมแรงบันดาลใจมาเต็มแล้วก็ ก่อนหน้าที่เตะรัวเนี่ย Sho2Ken แล้วไม่ต้องก่อนหน้าแล้วจังหวะเมื่อกี้ Sho2Ken ดูมีทั้งท่า anti-air ท่าดักหน้า แล้วก็มีท่า fireball เนี่ยนะ แต่ fireball ของเขาจะลอยค่อนข้างช้าหน่อย ส่วนไอนี่หลักๆก็จะมีท่าพุ่งเตะ เนี่ยท่านี้เร็วจริง แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย เพราะถูกดักได้ แล้วก็มีท่าผมไม่แน่ใจมันไว้ทำอะไรนะ เหมือนมันเป็นการกระโดด2ชั้นกลางอากาศ หาประโยชน์ยังไม่เจอ อีกท่าหนึ่งที่มีประโยชน์ก็คือ ให้คุณนึกถึงท่าช็อตไฟฟ้าของบังก้าไว้อะ แต่ว่าเขาจะต้องเสีย HP นะทุกครั้งที่ใช้ แต่คู่ต่อสู้เนี่ยจะเสีย HP เยอะมาก เยอะกว่าเขาแบบหลายเท่าเลยอะ แต่ผมคิดว่าคอมไม่ใช้ เพราะว่า AI ไม่ได้เซตมาให้ อ่านได้เก่งขนาดนั้น คือเขาคอมเนี่ยอาจจะเซต AI มาแบบว่าให้ทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นกดดันยิง fireball หรือเน้นเกมบุก แต่การอ่านจังหวะแล้วใช้ท่าสวนเนี่ย คอมไม่น่าจะฉลาดขนาดนั้น ก็ผมว่าไม่น่าจะเสร็จ น่าจะเสร็จต้องใช้คำว่าน่าจะเสร็จแล้วเสร็จไปแล้วเสร็จนีโอแน่ๆเพราะคู่ต่อสู้มันห่างกันเกินครับ คือว่า AI ของเจ้า I เนี่ย มันไม่ได้แบบใช้ประสิทธิภาพของตัวละครได้เต็มที่ มันต้องเป็นคนเล่นเอง แต่คนเล่นก็ผมว่าก็ไม่เก่งอ่ะ เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ special move หาประโยชน์ได้ยาก นีโอจะเก่งกว่าเยอะ แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นเซนจู เซนจูที่ผมชอบมาก กับอีกตัวหนึ่งก็เหลือตัวเดียวแล้วแหละ ก็สกาปองครับ สกาปองนี่ก็เหมือนจะเป็นไอคอนของเกมนะ ไปโผล่ใน Smash Brothers ภาคล่าสุดด้วย ถ้าผมจำไม่ผิด สำหรับเซนจูนี่ก็เป็นตัวละครที่กระโดดต่อยมี hitbox ใหญ่มากครับ แล้วก็เนี่ยพันมือครับ เป็นท่าที่ทำ chip damage ได้ดีมาก แล้วก็สำหรับเซนจูนี่มันจะมี setup ด้วยนะ อันนี้โดนจับทุ่มแพ้ไป ก็คือเนี่ยหลังจากที่ใช้ท่าควงและล้มเนี่ย เขาจะสามารถ setup ได้อย่างเช่นเป็นท่า setup โจมตี overhead ทำ chip damage หรือว่าจะจับทุ่มอะไรเงี้ย ล้มแล้วจะทำเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนี่เขาพลาดเขาโดนจับทุ่ม จับทุ่มในเกมนี้น่าจะไวสุด ถ้ามีคนทำ frame data มา เพราะผมรู้สึกว่ามัน จับไวมากอะจับชนะทุกอย่างในเกมเนี้ย ส่วนเจ้าสกปองนี่ก็เป็นตัวละครระยะกลางที่ดีครับ เนี่ยมีการล่อหลอก ไอ้ถ้าเอาหัวพุ่งเข้าไปเนี่ยมันสามารถดัดแปลงได้นะเป็นกดเดินหน้าเนี่ยตัวมันจะพุ่งตามซึ่ง เหมือนว่ามันจะได้เฟรมอ่ะเข้าไปแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้จะไปเคาะล่างเคาะบนจับทุ่ม จะประมาณนี้แล้วก็สำหรับท่ากลิ้ง rolling นี่ก็สามารถดัดแปลงได้คือกดไปแล้วแล้วก็สามารถกดปุ่มใดๆก็ตามเนี่ยเขาก็จะดัดแปลงทิศทางหรืออะไรทำนองนั้น ประมาณนี้สำหรับเจ้าสกปอง แต่เซนจูนี่ผมเป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ แต่ว่าเล่นก็ไม่ได้เก่งมากอะแต่ชอบเวลาแบบว่ามีการ set up เงี้ยโอ้โหนี่ดูมันกระโดดต่อยรัวๆเลย hitbox ใหญ่มากกระโดดต่อยเนี่ยอารมณ์เหมือนฮอนดะเวลากระโดดต่อยหนักอะใช้มือผลัก แล้วก็เวลาถ้าใช้ท่าสกรูนี่เขามีทั้งบนพื้นและกลางอากาศสามารถปรับความเร็วได้ด้วยการกดเดินหน้าถอยหลัง แล้วผมชอบตรงเนี้ยมัน set up ได้อย่างนี้เซตเป็น chip damage โอ้โห พูดลิ้นพันกันแล้วผม พากเหนื่อยมากเลยเพราะคอมมันไม่หยุดกันเลย เจ้าสกปองก็พยายามตอบโต้ด้วย rolling set เป็นอะไร set เป็น overhead เห็นไหมครับมันมีความหลากหลายนะนี่คือเกมยุค 90 นะ คิดดูว่าเขาเก็บรายละเอียดดีแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นหลายครั้งเนี่ยเวลาโจมตีพลาดกันเนี่ยเขาสามารถทำ whiff punish ได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เจ๋ง ไม่น่าเชื่อว่าเกมสมัยก่อนแล้วแบบเป็นเกมจาก Nintendo นะทำได้แบบโอ้โหความเป็น fighting ครบอะมี chip damage มีอะไรมีเฟรมอมตะ มี set up มีการ whiff punish คือครบเครื่องต้องบอกว่าทำมาครบเครื่องจริงสำหรับเกมนี้ เจ้าสกปองนี่เอาใหญ่เลยอะ rolling ไปอีกแล้วเซนจูจะไปแล้วครับเซนจูจะไปไหม ว่าไงเซนจู โอ้ยโดดเก่งเซนจูแต่ไม่รอดครับ เฉียดฉิวสกปองชนะไปแบบเฉียดฉิว ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆก็เป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆของเกมนะ จริงๆแล้วโหมดหลักที่ถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของเกมนี้ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง เพราะว่ามีความยาวมากกว่า1ชั่วโมงมากกว่า1ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็มีความสำคัญตรงที่ว่าหากเพื่อนๆเนี่ยจะปลดล็อกตัวละครทั้ง36ตัวออกมาเล่นจนครบเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องมาเล่นโหมดในเรื่องเนี่ยให้จบเพราะฉะนั้นโหมดในเรื่องเนี่ยจึงเป็นโหมดที่สำคัญมากในเกมนี้ ต่อไปก็จะเป็นโหมดในเรื่องของเกมนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีในเรื่องประมาณว่ามีนักวิทยาศาสตร์2คนเนี่ยช่วยกันประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมา แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเขาก็ทำการทรยศโดยการขโมยหุ่นยนต์ไป หวังที่จะไปทำชั่วครอบครองโลก ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของเราครับที่จะต้องส่งหุ่นออกไปจัดการเพื่อเราไม่ให้ทำชั่วมากไปกว่านี้ อ้าวหลังจากผ่าน title มาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอเลือกตัวละคร ซึ่งหน้าจอนี้จะเป็นการเลือกตัวละครที่เราจะไปสู้ด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีทั้งหมด 7 ตัว ก็คือหุ่นยนต์ทั้ง 7 ตัวที่เจ้าด็อกเตอร์คนนี้เขาขโมยมา ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยที่ช่องมันโบโบก็จะเป็นหุ่นยนต์ของเรานะครับ ตัวแรกที่จะเอาไว้ต่อสู้กับตัวละครพวกนี้นั่นเอง หลังจากที่เราเลือกหุ่นยนต์ฝ่ายตรงข้ามเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมาในส่วนหน้าจอหุ่นของเราครับ แต่ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีแค่เจ้าสกปองเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ที่เราสามารถใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกก็จะบังคับนะครับ ให้เราใช้ได้แต่เจ้าสกปอง ส่วนเจ้าเฟรมนี่ก็เป็นหุ่นที่ผมเลือกมาสู้ในครั้งแรก เพราะว่าอยากได้เฟรมก่อนครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่าย สำหรับการต่อสู้ก็ AI ในช่วงแรกก็จะง่ายครับ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่ว่าจุดที่สังเกต ความแตกต่างระหว่างโหมดเล่นคนเดียวกับโหมด Versus เนี่ยก็คือ AI ของคอมเนี่ยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เขาแพ้ครับ แต่ละยกเนี่ยเวลาเขาแพ้เนี่ยหัวใจเขาจะหายไปหนึ่งดวงใช่ไหม ยิ่งหัวใจเขาหายไปเยอะเท่าไหร่ AI ก็จะฉลาดขึ้นมากขึ้นเท่านั้น แต่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะไม่เห็นความฉลาดหรือความเก่งกาจตรงนี้ของ AI นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่ หลังจากที่เราจัดการเจ้าเฟรมได้แล้วเนี่ย ทางด็อกเตอร์ก็จะมาเก็บกู้ซากกลับคืนไหมครับ แล้วก็จะทำการแก้ไขดัดแปลงให้เจ้าเฟรมเนี่ยกลับมาเป็นหุ่นยนต์ฝ่ายดีอีกครั้งหนึ่ง ก็แน่นอนครับว่าเราก็จะสามารถใช้เจ้าเฟรมเนี่ย ในการเล่นได้แล้ว อย่างนี้ครับ หายไปแล้วช่องของเจ้าเฟรม อันนี้ผมจะเลือกเจ้าไทเกอร์มาเป็นเหยื่อรายต่อไป ส่วนเจ้าเฟรมเนี่ยก็จะมาโผล่ในหน้าจอเลือกตัวละครของเราแทนครับ พอเราจัดการเจ้าหุ่นยนต์ทั้ง 7 ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะพบกับบอสนกกระจอกเทศเป็นตัวแรก ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เกมทำให้เราได้รับรู้ว่าเกมเนี่ย มันมีตัวละครอื่นนอกจากเจ้าตัวละครทั้ง 8 ตัว ซ่อนอยู่ภายในเกมด้วย ส่วนเจ้าบอสนกกระจอกเทศเนี่ยก็จะมี moveset ทุกอย่างเลยนะ แตกต่างจากหุ่นทั้ง 8 ตัวที่เรามีอยู่แต่แรก อาจจะไม่ทุกอย่างบางอย่างอาจจะคล้ายคลึงแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยก็คือว่าเขาจะมี moveset เพิ่มมาใหม่ต่างหาก แล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณเห็นเนี่ย ถ้าพุ่งมาจิกเนี่ยโอ้โหนี่แบบเจ๋งมาก ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ เป็นบอสประจำ stage หลังจากที่คุณฆ่ามันได้เนี่ย คุณก็จะผ่าน stage 1แล้วก็เข้าสู่ stage 2อีกต่อไป พอเข้าสู่ stage 2ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะได้เจอหุ่นที่หน้าตาแปลกๆ แล้วก็มีความสามารถแปลกๆ แตกต่างออกไปจากเดิม ซึ่งหลายตัวก็มีความสามารถที่ต้องบอกว่าโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ คือหุ่นใน stage 2เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์ น่าจะมากที่สุดในเกมเลยนะ ยกตัวอย่างตัวเนี้ย ตัวที่ผมเลือกมาสู้ด้วยเนี่ย เจ้าเจลเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรดีๆ มาถึงก็ใช้ความสามารถเลย เจ้าเจลเนี่ยความสามารถมันก็คือการล่องหนได้ เป็นไง สู้แบบไม่เห็นตัวละคร นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากในเกมเลยนะ เพราะว่ามันแปลกดี มีความสามารถในการล่องหน แล้วก็ไม่รู้ว่านอกจากท่าล่องหนเนี่ย มันจะมี special move อะไรอีกไหม เวลาที่มันสู้นะ ไม่รู้ว่ามันใช้ท่าอะไรออกมา เป็นตัวที่ก็ช่างคิดอ่ะ คิดออกมาได้ ก็สู้ลำบากนิดนึง เพราะว่ามองไม่เห็นต้องเดาเอาว่าจะอยู่ตรงไหน จะทำอะไร ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นโอนนะครับ โดยที่เจ้าโอนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีช่วงโจมตีที่ไกลมาก แล้วก็เนี่ยครับสามารถทำ chip damage ได้ในปริมาณที่มหาศาล อันนี้ลองดู chip damage ที่มาทำใส่ผมนะ ดูนะ เป็นไงล่ะ มัน โหดใช้ได้เลยตัวนี้ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 stage โดยที่ stage 4เนี่ย เราก็จะต้องสู้กับหุ่นยนต์ที่โคลนมาจากหุ่น 8 ตัวแรกของเราครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะ สิ่งที่แตกต่างก็คือ AI ของหุ่นพวกเนี้ยมันจะเก่งขึ้นแบบคนละหนังคนละม้วนเลยอะ เรียกว่าไอหุ่นชุดแรกที่สู้ใน stage แรกเนี่ยเทียบไม่ติดเลย แต่นอกนั้นก็เหมือนกันหมดทุกอย่าง หลังจากที่เราทำการกระทืบเจ้าหุ่นยนต์ร่างโคลนทั้ง 8 ตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะพบกับบอสใหญ่ของเกมครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดเขาน่าจะชื่อว่าโคโอ ต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่แข็งแกร่งใช้ได้เลย ดูอย่าง fireball ของเขาเนี่ย จะเป็น fireball ที่เร็วมาก เดี๋ยวคุณดูเขาปล่อยนะ โอ้โห เป็นไง ดูความเร็ว มันยิง2ทีนะ เท่ากับเรายิง fireball ทีเดียว คือแลกกันนี่ยังไงก็ไม่คุ้มอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้ก็จำเป็นก็ต้องแลก เพราะว่า AI มันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดที่รู้ว่ามันได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไรขนาดนั้น เราก็ยิงแล้วกาดก็ยังมีโอกาสชนะนะ เพราะมันอาจจะกาดบ้างไม่กาดบ้างประมาณนี้ อันนี้มันดาวไปรอบนึงแล้ว แล้วก็ เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีหลังจากที่ดาว ก็จะเริ่มพุ่งเตะมากขึ้น แล้วก็จะใช้วิธีการโดด cross ไป cross มา สิ่งที่เราต้องทำก็ พยายามตั้งการ์ดแล้วก็ดัก anti-air เวลาเขา ทำท่าว่าจะกระโดด cross up อันนี้ไม่ทัน แต่ก็ยังคงใช้ fireball อยู่นะ เขาก็ยังใช้บ้าง เห็นไหมเขาจะพยายาม cross up ใส่ผม มีการ์ดได้ โชคดีไป คือ AI ฉลาดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ฉลาดกว่ามนุษย์นะ แต่เราก็เห็นได้ชัดว่าเขาก็จะเพิ่ม special move มาเรื่อยๆ ตามชีวิตที่เขาสูญเสียไป อันนี้เขาเหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว โอ้โห แต่แลกกันเมื่อกี้ไม่คุ้มเลย เนี่ยเขาก็จะพยายาม cross up จับทุ่มไป โอ้โห fireball เร็วจริงๆ คือประมาทไม่ได้เลย fireball นี่ อ๋อ นี่คือเข้าทางอย่างนี้เข้าทางเพราะเขาจะ cross บ่อยเกินไปอ่ะ AI จะ cross บ่อยเกินไปอย่างนี้ก็เสร็จผม คือเอาจริงๆแล้วความยาวของโหมดในเรื่องเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียภายในตัวเองนะ ข้อดีก็คือสำหรับคนที่อยากเล่นในเรื่องยาวๆเนี่ยก็คือว่าคุ้มเลยครับ เล่นไปเลยรอบหนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง โดยประมาณ แต่ข้อเสียก็คือสำหรับบางคนเขาอาจจะไม่ชอบโหมดในเรื่องที่ยาวประมาณแบบยาวมากขนาดนี้แล้วถ้าจะต้องมาปลดล็อกเนี่ย อาจจะต้องมาเล่นสัก 2-3 รอบในการปลดล็อก ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่ามันน่าเบื่อเกินไป แต่ว่าก็ยังดีที่เกมนี้มัน save ได้เพราะว่าในตลับเนี่ยเขามีฐาน save มาให้ก็คือว่า ถ้าคุณเบื่อเล่นยังไม่จบก็เลิกไปก่อนแล้วกลับมาเล่นทีหลังได้ หรือว่าคุณปลดล็อกไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องมาปลดล็อกซ้ำเวลาจะมาเล่นรอบ2รอบ3ก็ มีตัวละครที่คุณปลดล็อกมาแล้วเนี่ยออกมาให้ใช้เลย ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะชอบโหมดในเรื่องยาวๆบางคนก็อาจจะชอบโหมดในเรื่องสั้นๆซึ่งตรงเนี้ย ก็ไม่มีใครถูกใครผิดเป็นเรื่องของรสนิยม ทีนี้ถ้าจะให้วิจารณ์ในแง่ของเกม fighting เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมเนี้ยมีมาตรฐานสูงเกินเครื่องฟามิคอมไปเยอะเลย เพราะว่ามันมีทุกอย่างอะที่เกม fighting ที่ดีควรจะมีไม่ว่าจะเป็นแบบพวกการทำ chip damage การทำ setup ต่างๆ เรื่องการวางตำแหน่งของ hitbox อย่างเวลาที่ใช้ anti-air อย่างเงี้ย หรือเวลา ที่จะโจมตีไปข้างหน้าเรื่อง คือมันจะมี hitbox เนี่ยมันก็อย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะว่าตัวละครมันจะมีสั้นมียาวใช่ไหมแล้วก็เขาวางได้เห็นสมเหตุสมผลน่ะแบบว่ายื่นออกไปปุ๊บ แล้วโจมตีวืดอย่างเงี้ยก็จะถูก punish ได้ คือตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทีมพัฒนาถ้าไม่ใส่ใจจริงๆเนี่ยเกมจะออกมาเละมาก แต่ทีเนี้ยทีมพัฒนาของเกมเนี้ย เท่าที่ผมเล่นเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาใส่ใจรายละเอียดตรงเนี้ยแบบว่าดีอ่ะ มันทำออกมาก็คือ perfect มาก มันสมเหตุสมผลแล้วก็ เรียกได้ว่า ไม่มีอะไรจะติในเรื่องของ hitbox hurtbox อะไรพวกนี้คือแบบเยี่ยมเลย คือแน่นอนว่าเกมมันจะมีแต่ข้อดีไม่ได้ มันก็ต้องมีข้อเสียด้วย อย่างข้อเสียที่ผมเจอเนี่ยก็คือเรื่องของ hit stun ในบางท่า เช่นจริง ๆ แล้วเราโจมตีเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยมันควรจะผงะนานใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาไม่ผงะเลย คือ damage เขาเสียนะแต่เขาไม่ผงะเลยเงี้ย แล้วเรากว่าจะฟื้นตัวมันก็ช้าเกินไป แล้วเขาก็ทำการ punish เราคืนได้ แต่ก็ โดยรวมก็ไม่ได้มากอ่ะ มันก็เป็นเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แล้วก็เกมมีความแตกต่างกับเกมอื่นตรงเรื่องของเวลา อย่างเช่นเกมอื่นเนี่ยเขาจะมีเวลาประมาณ 99 วิหรือ 60 วิในเกมพวกเกม 3 มิติ อะไรทำนองนี้แต่เกมเนี้ย เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะไม่มีเวลากำหนดไงในแต่ละยก คุณก็ต้องสู้กันจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งซึ่ง เอาจริงๆก็มันก็ อาจจะดูแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ลดทอนความสนุกเท่าไหร่ โดยรวมก็ถือว่าดีครับ ก็ไม่ได้แย่อะไรมากขนาดนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังก็คือว่าในปัจจุบันเนี้ย ก็ยังมีกลุ่มคนนะอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากเป็นกลุ่มคนเล็กๆ ที่เขาทำการเล่นเกมนี้แบบจริงจัง มีการวิเคราะห์เรื่อง tier มีการวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยตัวละครแต่ละตัวละครว่าถนัดด้านไหน บางตัวถนัดโซน บางตัวถนัดสายบุก บางตัว mix up ดีอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็เห็นแล้วก็แบบ มันก็มีกลุ่มคนที่แบบว่าทุ่มเทกับเกมเกมนี้อยู่นะ ทั้งๆที่เกมเนี้ยออกมาตั้งแต่ปี 93 แล้ว นี่คือจะเท่าไหร่ นี่ก็เกือบ 30 ปีแล้วอะโอ้โหแบบ เป็นแฟนที่เหนียวแน่นกันมากเลยนะ เกือบ 30 ปีก็ยังเล่นอยู่ สุดท้ายก็ตามมาตรฐานของ Nintendo ครับ ก็เป็นเกมที่โหมดในเรื่องคุ้มค่า องค์ประกอบพื้นฐานของเกม fighting ก็เรียกว่าครบครัน คือ ไม่ต้องมีอะไรมาแบบ ขัดแย้งเลยอ่ะ มันเป็นเกม fighting ที่ดีที่สุดบนเครื่อง Famicom อย่างแน่นอน 100%